โตเหมือนแบบเราโตไปใช่ป่ะ แล้วก็เป็น someone
เจ็บอะ
ของเธอ
เมื่อกี้ตีเจ็บเกิน
someday เอ้ยไม่ใช่เอาไปเอาไป
Someday Sunday
โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ใช่
อ่า
5 6 7ไปโตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ตะตะตะ ตะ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  ไม่ว่านานเท่าไหร โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday ดีดกีตาร์ปั๊บปั๊บปั๊บดีดกีตาร์แล้วพี่ดีดกีตาร์หน่อยเออตะตะตะแม้ว่ายากเท่าไหร่แล้วก็ย้ำอีกรอบ โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
แม้ว่ายากเท่าไร โตไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
ฝากฟังฝากดูแล้วก็ไปเต้น challenge ได้ ขอบคุณก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ ฝากด้วยครับ ฝาก PROXIE ด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะไปแล้วเหรอ หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาแล้ว ไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ก่อนทักบอกทักทายแฟนๆด้วย
CF ค่ะ
ไม่ขายค่ะ เสียพ่อค้าเหรอคะพ่อค้าไม่ขายนะคะบาย
ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับเจอกันครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย